ไม่น่าจากไปเลยพี่ อันนี้ใคร น่าจะเป็นพี่ชายของบิลลี่ อ้าว อ้าว มันคือตัวที่ลุกจากตรงนี้เหรอ ทำไมมันรู้สึกมันไม่เหมือนกันเลย โอ้ย อย่าแหลก ตอนนี้เรามีสูตรเอาไว้สำหรับทำอะไร ใช้พวกนี้เพื่อได้ของสิ่งนี้ขึ้นมา ใช้หนวด tentacle แล้วก็พวกนี้ มา ใช้สูตรไงเนาะ แป๊บนึง ลืม ต้องเอาหนวดปลาต้องเอาไอ้มือปีศาจไว้ด้านซ้าย แล้วหนวดปลาหมึกไว้ทางขวา แต่ก่อนจะอีกรอบนึงขอลืมขอโทษ ขอไป save ก่อน Main lobby มา ยังลืม อันนี้ใส่มือของปีศาจ Put in Binley Arm อันนี้ใส่หนวด tentacle เริ่มเลย คุณได้ เอาใหม่ เราได้ใช่ไหม Heart of อันนี้ โอเค แล้วจากนั้น ขอ save อีกรอบหนึ่ง เราจะ save ไฟล์นี้เลย เอาไฟล์แรกเลย ไม่น่าได้กลับไปเว้นละ มา น่าจะใช้กับหนวดตรงนี้ แล้วหนูจะได้กลับบ้าน ใช้ หลังจากนั้น ก็ใส่ฟิลสุดท้าย เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม อะไร เฮ้ย อ่านไม่ทัน follower อะไร follower the line อ๋อ ตาม เราต้องตามทางนี้ไป น่าจะออกไม่ได้ ถ้าออกไปตายแน่ อย่า เดินอย่างระมัดระวัง เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า แล้วทำไมอยู่ดีถึงมาโผล่ตรงนี้ได้อ่ะ มีแท่งวิจัยเต็มไปหมดเลย เอาอันนี้จุด save โทษ ดร.เจไดอารี่ ฉันสงสัยว่าเราสูญเสียชีวิตไปกี่ครั้งระหว่างการทดลอง และเราจะต้องเสียสละอีกกี่ครั้งเมื่อเราล้มเหลว ฉันกลัวว่าเมื่อเวลาผ่านไปฉันอาจจะพบว่าตัวเองมองผู้ทดสอบเป็นเพียงแค่ ตัวเลขธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่หรือที่จะกลายเป็น พวกสัตว์ประหลาด แต่นั่นเป็นหนทางเดียวเท่านั้นสัตว์ประหลาดตัวนั้นจะต้องทำการวิจัยสำเร็จไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ ฉันต้องการพลัง ไม่ดิ ฉันต้องการอำนาจเพียงคนเดียว อันนี้เบียวบ้าปัญญาอ่อนอันนี้อะไรอะ เราเหยียบไม่เป็นไรใช่ไหม อันนี้มือปีศาจเราทำอะไรไม่ได้เลยอะ คือไม่เข้าใจอะทำไมอยู่ดีแบบอะไรเราเข้าประตูมิติปุ๊บเราก็มาว้ามาอยู่ใน ซิงล้างจานไม่ใช่ ในโถทดลองเอฟปะ น่าจะตรงนี้แล้ว โอเคผมทำไมรู้สึกว่าทางมันหนีไปอะเอ้ยเรามีคุณนายโนโตะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร วิ่งวิ่งตรงตรงตรงเนี้ยรอดรอดรอดความเร็วน้องทันตรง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  ไม่หยุดไม่หยุด เฮ้ยโอเคเกือบเฮ้ยพ่อมึงอะ เฮ้ยอะไร อย่า วิ่งวิ่งตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวรอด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 หยุดลองดิเฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีเสาโรมันก็ตก ตรงตรงเฮ้ยน่าจะรอดแค่กดชิปแล้วก็วิ่งตรง โอเครอด ใคร ดร.เจ ใช่ไหมน่าจะอยู่ตัวเดียวแล้วอ่ะ โอ้ยดร.เจ ดร.เจแซบ
นี่มัน เป็นไปไม่ได้ มันเป็นแผนที่ฉันที่ไร้ที่ติ แต่มีบางอย่างผิดพลาด ตรงไหนกันนะ ฉันต้องเตรียมการเสียสละให้เร็วที่สุด
เอ้ยอยู่ดีก็เปิดอะไร
เธอคือ การเสียสละงั้นเหรอ จังหวะเวลาที่เยี่ยมมาก เธอคงเหนื่อยมาก ฉันต้องการความร่วมมือจากเธอ ถ้าเธอออกไปพวกคุณทุกคนมนุษยชาติทั้งหมดจะต้องอยู่ในอันตราย ทำไมคุณต้องการหนู ไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่เอาชีวิตของเธอมาให้ฉัน นั่นแหละมันจะไม่เจ็บปวด มันก็เหมือนกับการตกของด็อกเตอร์ เอสเตอร์
ไม่เข้าใจตรงนี้
รู้ไหมว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ คุณบอกว่าฉันทำทั้งหมดเพื่อให้ตายงั้นเหรอ ทักษะการตัวรอดของเธอไม่มีอะไรน่าดูเลย ไม่มีอะไรน่าดูถูกเลย แต่ชีวิตหนึ่งไม่สามารถเทียบกับมนุษยชาติทั้งหมดได้ใช่ไหมล่ะ หากกำแพงนั้นถูกมนุษย์ทำลายทั้งหมดรวมถึงตัวคุณด้วย คุณก็คงจะต้องพังพินาศแน่ๆ คุณสามารถเสียสละชีวิตเพื่อช่วยมนุษยชาติได้นะ ดังนั้นการเป็นผู้ช่วยเหลือไม่ใช่สิ่งที่สมเหตุสมผลแล้วหรือไง โอเค หนูทำก็ได้ เลือกได้ฉลาดมากหนูน้อย ขอบคุณที่ทำให้มนุษยชาติมีเวลาเพิ่มขึ้น ฉันจะทำให้แน่ใจว่าการวิจัยครั้งนี้จะช่วยโลกได้ คุณช่วยมาที่นี่หน่อยได้หรือเปล่า ได้
รู้สึกโดนหลอกเลยอะ น้อง เอ้า ทำไมอยู่ดีแห้งเนี่ย
คนนี้โง่จริงๆ ที่คิดว่าจะดำเนินกลอุบายต่อไปได้นะ นี่มันอะไรอะ คุณคิดจริงๆเหรอว่าเผ่าพันธุ์ของคุณที่กำลังล่มสลายสามารถใช้ความรู้อันน้อยนิด ของคุณยืดขยายออกไปได้นะ แม้กระทั่งถึงผิวเผินของลัทธิเทวนิยมก็ตาม <coughs> นี่แกเป็นใครกัน
น้องโดนเข้าสิงเหรอ
ฉันเป็นใครงั้นเหรอ ฉันคือผู้ช่วยให้รอด ฉันคือผู้ช่วยให้รอดและลูกหลานของผู้ปกครองที่แท้จริงไง ฉันมาเพื่อปลดปล่อยโลกจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่คู่ควร ที่ถือว่าเป็นโลกของเล่นของพวกเขา นี่แกโดนลัทธิพวกนั้นล้างสมองหรือเปล่า ยอมรับความจริงได้แล้ว ถ้าเรียกสัตว์ประหลาดนั่นออกมาจะไม่มีอะไรทำร้ายเธอ จะบอกไม่มีอะไรจะทำร้ายคุณหรอก การทำลายล้างไม่ใช่แก่นแท้ของมนุษย์หรือไง ลูกหลานของเราถึงได้ผู้เป็นผู้ปกครองโลกอีกครั้งยังไง คำว่าลัทธิเป็นวลีที่มีความหมายลึกซึ้งนะ แต่ฉันก็ไม่น้อยไปกว่าศาสดาของพี่น้องผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้หรอก ไม่มีทาง แต่คนของเธอมีอายุย้อนไปเป็น10 ปี เด็กสาวแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไง การหารือที่เหมาะสมเป็นการเดินทางที่ยากลำบากนะ แต่ฉันก็มีโอกาสที่จะทำภารกิจของฉันให้สำเร็จ โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ แล้วเธอเปลี่ยนร่างได้หรือไง เธออยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้มาตลอดเลยเหรอ นี่คือจุดจบแล้วสินะ การเสียสละจนกระทั่งเขาไม่มีอะไรเลยนอกจาก ความน่าขยะแขยง ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร การเสียสละของเธอไม่มีความหมายต่อชีวิตนิรันดร์ของสรรพสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของสรรพสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรอก บัดนี้ทุกอย่างจะกลับคืนสู่ทางอันชอบธรรม บัดนี้ หยุดร้องไห้สักทีไอ้โง่เอ้ย ฉันไม่สามารถแสดงความขอบคุณต่อเธอได้อย่างเต็มที่เลยนะ เธอคือคนที่ช่วยชีวิตฉันและนำฉันมาอย่างสถานที่แห่งนี้ ฉันกำลังพูดกับคุณ คนที่มองฉันอยู่ตอนนี้แหละ พวกเขาเรียกคุณว่า คุณ เรียกคุณว่าใช่ไหม ฉันไม่แน่ใจว่าจะเรียกคนที่มีศีลธรรมอย่างคุณว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคุยกับกูเหรอ เฮ้ย น้องเบสโฟร์วอลคุยกับพี่งั้นเหรอ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ขอบคุณที่ด้วยความเชื่อของคุณ เราจึงสามารถเรียกพระเจ้าของเราออกมาได้ แม้คุณจะเรียกว่าไม่มีอะไรก็ตามมากกว่าความบันเทิงก็นะ <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะเรียกเขาว่าเทพ แต่เขากลับดูไม่เหมือนอย่างนั้นเลยก็ตาม เก่งกาจทุกด้านขนาดนี้ ฉันไม่เคยคิดว่าเขาจะถูกหลอกด้วยการกระทำของมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เราหยุดการแสดงตลกโง่สักที บทบาทของคุณจบลงแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ไว้ออกไปจากคุกของเราได้แล้วไอ้คนนอก
โอ้โดนน้องด่าเจ็บจังเลย ฉากจบที่หนึ่ง A True Savior พระเจ้าผู้ช่วยรอดที่แท้จริง ขอบคุณที่เล่น เอาจบแล้วเหรอ แต่มันมีคำว่าตอนจบที่หนึ่งอ่ะ ผมเชื่อว่าน่าจะมี2 3 4ไม่ก็5 6 7แต่คิดว่าไม่น่าเกิน 3ไม่ก็4นั่นแหละ มันอยู่แค่นั้นแหละ โอเคครับทุกคนสำหรับใน part นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อกับ Savior of the Abyss ใน part ถัดไปนะครับ ผมคิดว่า part ถัดไปผมน่าจะลงวันนี้เลย ก็คือจะน่าจะมีแค่ ผมคิดว่า ending อ่ะมันน่าจะเก็บไม่ยากหรอก ไป เดี๋ยวผมจะไปเอาตรงนั้นกัน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ